สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะแนะนำเทคนิคในการใช้งาน Windows 11 กับวิธีการเพิ่มคุณภาพเสียงด้วย Enhance Audio บน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ ต้องบอกว่าฟังก์ชันใน Sound ของ Windows 11 นะครับมีฟังก์ชันในการเพิ่มคุณภาพเสียงนะครับชื่อว่า Enhance Audio นะครับต้องบอกว่าใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับลองดูครับลองนำไปใช้งานเดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการเปิดการใช้งานตรงนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเพิ่มคุณภาพเสียงในการเปิด Enhance Audio ใน Windows 11 กันครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่หัวข้อ Sound ครับ กดคลิกเข้าไปครับ กดมาที่ All Setting ตรงรูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ กดมาที่ในตัวของ Sound ครับ ซึ่งการเปิด Enhance Audio เนี่ยเราสามารถเลือกเปิดตามอุปกรณ์ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก๊อฟเชื่อมต่อผ่านตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ พี่ก๊อฟจะเปิดตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ จะเห็นคำว่า Enhance Audio ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟปิดอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงแบบปิดกันก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็เปิดให้ดูนะครับ อ่านี่แบบปิดนะ ย่อสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ อ่า เปิดให้ดูก่อนนะครับ นี่คือแบบปิดนะครับ แบบปิดนะ อ่ะ ลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูแบบเปิดนะครับ กดเปิดนะครับ จะเห็นว่าคุณภาพเสียงก็ต่างกันเห็นไหมนะครับ นี่คือคุณภาพเสียงที่เปิด Enhance Audio นะครับ เพิ่มคุณภาพเสียงนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ กดเข้าไปที่ Advanced ครับ ตรงนี้นะกดเข้าไปได้นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ เราจะเห็นอะไรฮะ นี่ครับ Enhancement นะครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถเลือกได้อีกนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเราสามารถเปิดอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยฮะ ก็เราสามารถเข้ามา setting เพิ่มเติมได้ แต่ต้องบอกว่าในส่วนของตัว Enhancement นะครับ มันเปิดไม่ได้ทุกอุปกรณ์นะต้องบอกว่าบางอุปกรณ์ก็ไม่ support อย่างเช่นพี่ก๊อฟยกตัวอย่างนะนะครับ อันนี้คือตัวสาย ดี เอ็ม ไอ นะครับ มาดูในส่วนของตัว Sound แล้วกันนะครับ เปิดตัว Enhance ได้ไหม เปิดได้นะครับ เปิด On ออกไปนะครับ Advanced กดเข้าไปครับ จะเห็นว่าไม่มี Enhancement เห็นไหมนะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็คือมันอยู่ที่ตัวอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อกับตัวเส้นเส้นสัญญาณของเสียงด้วยนะครับ ว่าตัวไหนรองรับไม่รองรับนะครับ จากที่เห็นก็คือถ้าเกิดเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เนี้ยรองรับนะครับเห็นไหมฮะกดเข้าไปนะครับ กดจะเป็น Enhancement นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ ตรงนี้แหละครับเราสามารถปรับคุณภาพเสียงให้เขาเรียกว่าดีขึ้น ต้องยอมรับว่า Windows 11 เนี่ยออกแบบมาทำให้เราสามารถใช้ฟังก์ชันเสียงได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละฮะ นี่ก็คือเป็นฟังก์ชัน Enhance นะครับ หรือการเพิ่มคุณภาพเสียงบน Audio บน Windows 11 ที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็คือเทคนิคนะครับในการใช้งาน Windows 11 ที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับในการเพิ่มคุณภาพเสียงนะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์คนที่ใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์พี่ด้วยนะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ